อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียว ประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี พระประสงค์มีรวมใจภักดีแด่พระจอมสยาม พร้อมพลึบมือเดียวยามอย่าเย็นเห็นง่ายบ่นายบ่จาง อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียว ประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่หนักก็จะเบาคลายที่อันตรายขจัดขัดขวาง สนอง จากกตเวทีคุณพระกรุณา อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียว ประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี สามัคคีนี่แหละล้ำเลิศจะชูชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐวัฒนธาตุเกียรติฟุ้งเฟื่องกระเดื่องแผ่นดิน อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียว ประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี